เอายัง
เอาครับ
สวัสดีครับวันนี้เจอกับช่างแม็กนะครับวันนี้จะนำเสนอทางติดตั้ง ขาแขวนทีวีนะครับ19 นิ้วถึง32 นิ้ว ของอะไรวะเนี่ย ตัว E หรืออะไร
อ่านเอาเองแล้ว
ขา LED แล้วกันครับ อ๋ออะไรเนี่ย
มาเลย
32 นิ้วก็แกะกันนะครับนี่จะใช้กับ
นี่ให้เขาจะ
ทีวี ซัมซุงนะครับ32 นิ้ว จะยึด แต่แถวนี้แหละครับเดี๋ยวดูก่อน ขาตรง ดูระดับ ทำท่าทางก่อน มันอยู่ประมาณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวว่าจะเตี้ยไปสูงไปหรือเปล่า ข้างบนก็ไม่แน่ใจจะยึดได้หรือเปล่า เป็นขาตรงด้วย แรกก็ต้องแกะก่อนนะครับ LED LEONA อะไรนะ ใช้หมดแล้ว ดูซิมีอะไรให้บ้างครับมีขา แบบ เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้มีระดับน้ำให้ไหม บางรุ่นจะมีระดับน้ำให้นะครับแบบด้านหลัง รุ่นนี้ไม่มีครับ เปล่าๆเลยนะครับ ช่างเมย์เตรียม เดี๋ยวดูกันครับก็มีพุกให้ด้วยป่ะนะครับเดี๋ยวดูกัน บางรุ่นก็มีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับ อ๋อมีพุกให้ครับ อ้าวอ๋อ โอเคมีพุกพลาสติกให้นะครับ เบอร์10นะครับ เบอร์10เจาะ10 มิล 10 มิลนี่นะครับ ดอกสว่าน3 หุ่นครับ นี่อย่าปล่อยยิงมีให้นะครับ ต้องใช้สว่านหัวยิงมั้งตรงนี้ มือขันนี่อ้วกเลยนะ แต่มือขันนี่อ้วกนะ อ๋อนี่ มีระดับน้ำให้แต่ทำไม ไม่แปะมาให้เอ่ยแป๊บนึง
ติดตรงไหนอ่ะ
ตัวนี้มันล็อกตรงไหนฮะ เอาแล้วไงครับน่าจะตรงกลางนี่แหละครับ เขาไม่ให้ใส่ตรงไหนแล้วเนี่ย
มีคู่มือบอกนี่
หรือมาวางเฉยๆดูก่อน วางให้ใส่ตรงไหนวะ
ต้องเบอร์10
อ๋อ LEONA ครับนี่ว่าอย่าเขียนแปลกๆของ LEONA เลย
วางไว้เฉยนะ
ไม่มีบอกนะ กดเข้าร่องนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับเพราะน่าจะไว้วางวัดนะครับ ประมาณนี้นะแนวทางนะ ไม่แน่ใจนะ พวกมีให้ขารองด้านหลังมีให้ โอเคเอาแรกประกอบนี่ก่อน ประกอบกันนะครับ ดันฝาหลังนี่ออกกัน ประกอบกันนะ ต้องเอาเพจขาตั้งออกนะครับ ทำท่าทำทางดูก่อนว่ามันจะ เกาะประมาณไหนถึงจะดีนะครับ เอาเครื่องออกนะครับ
นี้เป็น
นี้ มีที่นอนอยู่นะครับ วางหน้าที่นอนเขาดีกว่า เอาง่ายง่ายนะครับ ขายาง น็อต ตรงนี้เกาะด้านบน ปรับเอียงไปได้นะ ฝั่งนี้ต้องขาย นี่ปรับก้มหน้าได้นะครับ อ๋อตอนนี้ไกลแล้วนะครับโอเค ดูนะครับว่าให้ปรับ ก้มประมาณนี้ได้นะครับ เลือกโลที่เหมาะสมนะครับ ดูว่า เสียบสายแล้วไม่ติดขัดอะไร เดี๋ยว ลองเกียร์น็อตก่อนครับ ตัวไหนที่ใส่ได้เหมาะพอดีนะครับ ตัวนี้ เบอร์อะไรไม่รู้ หนุนนะครับหนุนกันทีวีเป็นรอย จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถึงแล้ว แหวน มันจะมีแหวนใส่หนึ่งตัวนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วน่าจะโอเค ใส่แหวนนะครับ ประกอบชุดนี้ก่อนครับว่ามันจะประมาณไหนดี โอเค เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ่ายออกมาก้มสุดก่อนนะครับ ใส่ยางใส่แหวน แหวนยังใส่ไม่เข้า น่าจะมีอีกตัวนะครับ มีหลายตัวนะแหวน เลือกตัวที่เหมาะสมนะครับ วางยางนะครับ
มีหูนะ สำหรับตั้งรถถ้าเราหยิบมานั่งรถแบบนี้
นะครับ เอาไปครับ ถูกไหมเนี่ย รูที่สองรูที่สาม น่าจะตรงกันนะครับ ดูเข้าท่าดีนะ ตรงรู โอเคลงรูนะครับ ช้านิดนึงนะครับ ตึงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตั้งได้สุดก่อน โอเค ง่าย ปรับให้เอียงประมาณนี้นะฮะเอียงหน้าจอนิดนึง จะได้ดูได้สะดวก ตอนนี้พื้นที่เรามี อยู่ ประมาณนี้ เราจะปิดได้ไหมเนี่ย แรก เราลองทำท่าทำทางกันนะ
ใต้คานไอ้เหรอนั่นสูงไปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวครับไม่มันก้มลงได้นะครับ
เหรอ
เผื่อตั้งชั้นอีกมันจะเตี้ย
เหรอ ต้องอยู่ใต้คานอ่ะพอดี
มันจะเตี้ยไปไหมครับ
ไม่เตี้ยเออแค่นี้แหละ
เอามานี้นะครับ
เออ
อันนี้ก็เอาพอดี
ก็เธอไปไอ้มุมหน่อยได้ไหม
เอามุมๆนะครับ
เออเอามุม
อย่างนี้ห่างมุมมาสัก10 เซนแล้วกัน
10 เซน
ห่างจากปลั๊กครับ5 เซน
5 เซนดีไหม
5 เซนก็ได้ครับจากปลั๊ก5 เซนแล้วกัน
มันจะได้
ปลั๊ก5 เซนนะครับ ไอ้หนูนี่ อันนี้เท่าไหร่10ประมาณ10 เซน ขาตรงครับ
โดยจากจี้ก่อห่อจีจี้ก่อห่อหันจี้ก่อห่อ
10 เซน
หันอันไหนดี
10 เซนนี่มา5 เซน
อันไหน ใต้แอร์หรือไม่อ่ะ หรือเหมือน
อยู่ตรงไหน
แอร์
stop
นี่ไม่ดีอ่ะ
10แล้วเนี่ย